คุณเป็นแม่ทัพฝ่าย เขมร แล้วมาบัญชาการรบสั่งให้ทหารยิงถ้าฮุนเซนไม่สั่งทหารเขมรใครจะกล้ายิง นะครับใครจะกล้ายิง ไร้มนุษยธรรมมาก ตรงนี้พวกเราต้องช่วยกันเผยแพร่และก็เรียกร้องนะครับ ฮุนเซนเนี่ย หลังจากที่มันมาข่าวออกมาว่าฮุนเซนเนี่ยมันหนีไปมันนั่งเครื่องบินส่วนตัวมันหนีไป มันก็กลัวทหารมันเสียขวัญครับไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันก็เลยเอาภาพมาเผยแพร่แล้วก็โพสต์ นะครับ ว่ามันเนี่ยไม่ได้หนีไปมันนั่งบัญชาการรบอยู่ อันนี้เป็นพยานหลักฐานครับอันนี้เป็นพยานหลักฐานครับกระทรวงการต่างประเทศครับ เป็นพยานหลักฐานว่า มันบัญชาการรบ และฮุนเซนเนี่ยมันเป็นนักรบเก่ามันรู้อยู่แล้วว่าจรวดมันเนี่ยวิถีกระสุนจะไปตกตรงไหนมันรู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านเรือนประชาชนมันรู้อยู่แล้วว่าเป็นโรงพยาบาล มันรู้อยู่แล้วว่าเป็นปั๊มน้ำมันจนประชาชนเราบาดเจ็บล้มตายไป ไอ้นี่เป็นอาชญากรสงครามนะครับ อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับ เหมือนกับ คนสองคนมีเรื่องกันอีกคนหนึ่งถูกรังแกประเทศไทยนี่ถูกรังแก เป็นผู้ ถูก เหมือนกับ ช้าหรือจะรอติดต่อรัฐมนตรีหรือจะติดต่อใครผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมมองว่าเราต้อง ดำเนินการให้เร็วกว่านี้ครับ ปล่อยให้ฮุนมาเน็ตมันยื่นฟ้องก่อนทั้งทั้งที่ พ่อมันน่ะฮุนเซนน่ะเป็นคนบัญชาการสั่งการ นะครับเป็นคนบัญชาการสั่งการมารุกราน เรายิงเราก่อน เออ ยิงเราก่อนแล้วเสือกไปฟ้องนะครับ ไอ้คนมือสหประชาชาติเนี่ย เขาไม่รู้เรื่อง อาจจะไม่ได้ติดตามสถานการณ์เขาก็คิดว่ามันเป็นคนถูกก็สินะแต่ไม่เป็นไรก็ยังพอแก้ไขได้นะครับเพราะว่า เขา ต้องเรียกไปสอบถามข้อเท็จจริงกันนะฮะแต่ผมอยากว่าอยากอยากให้ท่านกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยให้ทำงานให้ฉับไวกว่านี้ให้ทำงานให้ฉับไวกว่านี้นะครับ แล้ว ต้องรุกตรงจุดนี้ด้วยครับ อีกอันที่มีความเป็นห่วงนะ หนูหนู แรงงานเขมรที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย บัญชีตัวเลขประมาณ ห้าแสน คนแต่จริงๆถูกต้องไม่ถูกต้องด้วยผมว่ารวมกันเนี่ยจะตกเป็นล้านคนนะครับ มันก็จะมีพวกที่หัวรุนแรงปากดี มาโพสต์โดยเฉพาะกลุ่มแก๊งน้ำไม่อาบเขมรนะครับที่ออกมาโพสต์ แก๊งน้ำไม่อาบ กลุ่มหัวรุนแรงของแรงงานกัมพูชา ที่อยู่สมุทรปราการนะครับผมก็ประสานทางท่านผู้กำกับสมุทรปราการกับผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการแล้วนะครับว่า ให้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบและดำเนินการจับกุมซะ ตัดไฟแต่ต้นลม ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลุ่มวัยรุ่น หัวรุนแรงมันจะยกพวก ตีกันชุลมุนวุ่นวาย คุณมันอย่างเดียวอะไอ้หนูมึงมันอย่างเดียวอะ มาโพสต์ปากดี แต่คนงานอื่นที่เขาลำบากเขายากจนเขามาทำงานอยู่ในประเทศไทยเขาเดือดร้อนไปกับมึงด้วยไอ้เวร ไม่เข้าท่า นะ ไม่ไม่ใช่ขึ้นบัญชีดำแล้วครับต้องไปจัดการเลยครับหนึ่งเนี่ย มันมีใบญาติถูกต้องไหมส่วนใหญ่พวกนี้นะครับ มันจะ บอกว่าทำงาน อีกประเภทหนึ่งแต่ทำงานผิดประเภทนะครับและเอาหลักฐานที่มันโพสต์มาเนี่ยนะครับ ดำเนินการมันเป็นภัยต่อความมั่นคงของ ราชอาณาจักรไทย ก็ส่งกลับครับ ส่งกลับ นะฮะ ส่งกลับ ไม่ได้ หนูต้องเจียมเนื้อเจียมตัวลูกเรามาทำงานประเทศไทย มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ แล้วก็ทำงานเก็บเงินส่งไปให้พ่อให้แม่ ตอนนี้เนี่ยคนไทยทำสงครามกับฮุนเซนนะ ทำสงครามกับฮุนมาเน็ตนะ ทหารเข้าปะทะกันเนี่ย เราชาวบ้าน ประชาชนคนไทยไม่ได้ไปเกลียดแรงงานเขมรไม่ได้รังเกียจชาวบ้านเขมร นะครับ ปัญหามันเกิดจากฮุนเซนครับ ปัญหาเกิดจากฮุนเซนลูก เราทำมาหากินไป มึงอย่าไปมันเลยนะครับอย่าไปมันกับไอ้โพสต์ ไม่เข้าท่าลูก แล้วก็น้องๆ กลุ่ม ต่างๆที่จะตามไปกระทืบอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องนั่นแหละครับ เดี๋ยวมันโพสต์มาเจ้าที่ตำรวจไปทำการจับกุมตัวเราใช้กฎหมายดำเนินการก่อนนะครับ มันก็มีกลางๆอย่างเงี้ยพอไปเจอตัวเขาก็นั่งร้องไห้ เหมือนยายป้าขอทานคนหนึ่งเนี่ย นะครับ ยายป้าขอทานคนที่โวยวายโวยวายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันไม่ควรที่จะนั่นไม่ควรที่จะไป สร้างปัญหาเพิ่มนะก็เตือนพวกหนูๆนะ ผมมองประชาชนชาวกัมพูชาที่มาทำงานประเทศไทยเนี่ย ต้อง อดทนหน่อยนะ เขาไม่ได้ไปบุก เอาเครื่องบินไปโจมตีบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องหนูเลยลูกทหารเข้าปะทะกัน มันเป็นเรื่องการ ปะทะการรบกันที่แนวชายแดน ไม่เข้าท่าหนูหนูอย่าไปทำอีกนะนะ อย่าไปทำอีกนะครับ สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งฝากกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมไม่รู้ว่าขั้นตอนการทำงานของท่านยังไงนะครับแต่ว่าอยากให้เร็วหน่อยนะครับมีอะไรเราเป็นฝ่ายถูกต้อง มัน มันมารังแกเรามันบุกมายิงเราแม่นเมื่อเช้านี้ ไอ้ประเทศไทย ไม่ได้ยิงเข้าไปนะ สงสารคิดว่ามันแย่ไปแล้วโอ้โหเช้าแม่นรวมกำลังบุกเข้ามาอีก บุกเข้ามาอีกนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น รถถังมันมาตั้งเรียงแถวเลยมันบุกใหญ่แล้วครับตอนนี้มันบุกใหญ่แล้วนะครับรถถังมันเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดเรานี่ ทำไมไม่บินไปบอมให้หมดเลยครับ สถานที่ตั้งปืนใหญ่สถานที่ตั้งรถถัง มันเอามากี่สิบคันก็ต้องทิ้งบอมให้หมดเลยครับปูพรมไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายหรือไม่รู้ว่าใครไปห้าม มันไม่ควรมาห้ามนะ ขอบคุณผู้บัญชาการ ทหารบกขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศ นะครับ ท่านร่วมมือกันดีมากนะครับ เราไม่ผิดบัตรสหประชาชาติครับ ตอนนี้แม่ก็โวยวายไปเรื่อยฮุนเซนนะพร่านเป็นหมาถูกน้ำร้อนแล้วไปฟ้องสหรัฐอเมริกาว่าไทยใช้ เอฟ สิบหก ไปบอมมัน ผิดวัตถุประสงค์ในการซื้อเพราะโทษกับคุณมาลุกลานเราคุณบุกมายิงเราก่อนจนประชาชนชาวบ้านเราได้รับบาดเจ็บล้มตาย มึงจะไม่ให้กูสู้เหรอ เหมือนกับผมยิงต่อสู้กับคนร้าย ผมใช้ปืนสมิธ ซึ่งผมซื้อมาก็เสียเงินซื้อไม่ได้ให้ฟรีแบบเขาบริจาคมาแบบเขมรนะเว้ย ผมยิงคนร้ายแล้วคุณไปฟ้องบริษัทสมิธ บอกว่าเรวัตเนี่ยเอาปืนยี่ห้อสมิธไปยิงต่อสู้กับคนร้าย บ้าแล้วไอ้ฮุนเซนมึงบ้าแล้ว นะครับผมว่ามันบ้าแล้วมันก็ไม่เป็นผลอะไรหรอกครับ แล้วก็กฎระเบียบข้อนั้นข้อนี้อย่ามาอ้างมาเบรกพวกเดียวกันนะ นะครับเครื่องบินรบออกไปเถอะครับ มีกี่ลำกี่ลำกี่ลำก็ออกไปนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ไอ้จุดที่ตั้งปืนใหญ่กับจุดที่ตั้งรถถัง หรือตรงไหนที่เป็นเบิร์มคูเลตไม่ต้องกลัวเปลืองลูกระเบิดแล้วครับ ไม่กลัวเปลืองจรวดแล้วครับ ออกไปเลยไปทีเป็นฝูงแต่ก็ระมัดระวังนะครับจรวดต่อสู้อากาศยานมันมีอย่าไปประมาท นะครับอย่าไปประมาทนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครจะไปเบรกหรือเปล่านะครับ มันไม่ได้การรบกัน มันต้องเผด็จศึกให้เร็ว